เอาละครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่กำลังพีคสุดๆ ในโค้งสุดท้ายของไทยรัฐอวอร์ด 2025 กันดีกว่า คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันชี้ให้เห็นเลยว่า ไอ้ศึกที่ทุกคนกำลังจับจ้องและลุ้นกระตัวโก่งอยู่เนี่ย อาจจะเป็นแค่สมรภูมิเดียว แต่จริง ๆ แล้วมันมีสงครามอีกระลอกซ้อนอยู่ข้างหลังครับ
ลองคิดดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสงครามที่เรากำลังทุ่มเทสู้แบบสุดชีวิตอยู่ กลับไม่ใช่สงครามที่สำคัญที่สุด คำถามนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ เพราะมันกำลังเกิดขึ้นจริงในสนามโหวตครั้งนี้ และคำตอบของมันอาจจะพลิกผลลัพธ์ทั้งหมดไปเลยก็ได้
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ที่ทุกคนเห็นได้ชัดที่สุดกันก่อนเลย สมรภูมิที่ต้องบอกว่าเดือดจนไฟลุก นั่นก็คือสาขา Rising Star ครับ
และที่มันเดือดขนาดนี้ก็เพราะว่าเดิมพันมันสูงมากจริง ๆ รางวัลใหญ่ก็คือการได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดยักษ์ใจกลาง times Square ที่นิวยอร์กเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ป้ายโฆษณาธรรมดา แต่มันคือการประกาศความสำเร็จให้ทั้งโลกได้รู้เลยทีเดียว
ในสมรภูมินี้เป็นการฟาดฟันกันระหว่าง 2 ศิลปินที่ฐานแฟนคลับแข็งแกร่งและทุ่มเทกันสุดๆ จริง ๆ ครับ คือฝ้ายพีรยาหรือ TR62 กับแพทริกณัฐวัฒน์ TR59 ซึ่งคะแนนก็สะท้อนออกมาเลยว่าโอ้โห ไม่มีใครยอมใครจริง ๆ
และนี่คือตัวเลขที่น่าทึ่งที่สุดครับ 87 คะแนนของทั้งสองคนห่างกันแค่ 87 โหวตเท่านั้นเองนะครับ คือน้อยจนไม่น่าเชื่อ มันหมายความว่าคนกลุ่มเล็กๆ แค่กลุ่มเดียวก็สามารถตัดสินอนาคตของรางวัลนี้ได้เลย มันบีบหัวใจแฟนคลับทั้งสองฝั่งแบบสุดๆ เลยล่ะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความเข้มข้นในสาขานี้แหละครับ ที่กำลังจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลกระทบไปถึงภาพใหญ่ทั้งหมด เพราะเมื่อเราไปดูกระดานคะแนนรวมของทั้งประเทศ กลับมีเรื่องที่พีคมากๆ ซ่อนอยู่ครับ
และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้เลย กติกาที่แท้จริงมันซับซ้อนกว่านั้นครับ การจะไปถึงนิวยอร์กได้เนี่ยไม่ใช่แค่ชนะในสาขาของตัวเองแล้วจบนะครับ แต่คุณต้องมีคะแนนโหวตติด top three ของทั้งประเทศด้วย
ซึ่งถ้าใครไปส่องดูในสาขาลูกทุ่งหมอลำของน้องต้นข้าวสุปริยาเนี่ย จะเห็นตัวเลข 80.04%โอ้โห ดูเหมือนว่านำแบบขาดลอยทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่นเลยใช่ไหมครับ ซึ่งก็จริงนะ แต่นั่นมันเป็นแค่สัดส่วนในบ้านของตัวเองเท่านั้นครับ
เพราะพอเรามาดูที่จำนวนโหวตดิบๆ แบบนับกันหัวต่อหัวเลยเนี่ย เกมมันพลิกเลยครับ คนที่มีคะแนนเยอะที่สุดในประเทศณเวลานี้ คือต้นข้าวสุปริยา และที่พีคไปกว่านั้นอีกคือ คนที่ตามมาเป็นอันดับ2ไม่ใช่คู่แข่งในสาขาเดียวกัน แต่กลับกลายเป็นฝ้ายพีรยาจากสาขา Rising Star ครับ
และไอ้ภาพนี้แหละครับที่ทำให้เกิดการแข่งขันอีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมา เป็นสงครามที่เกิดขึ้นโดยที่หลายฝ่ายอาจจะยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้นะครับ ต้นข้าวนำฝ้ายพิรยาอยู่แค่ประมาณ 3,800 โหวตเท่านั้น จากตอนแรกที่ทุกคนมองว่าเป็นศึกฝ้ายแพทริก ตอนนี้มันกลายเป็นสงครามซ้อนอีกชั้น คือศึกชิงอันดับหนึ่งของประเทศ ระหว่างฝ้ายต้นข้าวไปโดยปริยายเลยครับ
สถานการณ์นี้มันอธิบายได้ดีที่สุดด้วยประโยคนี้เลยครับ คือฝั่งของฝ้ายเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มองมาที่ต้นข้าวด้วยซ้ำเป้าหมายของพวกเขาคือการเอาชนะคู่แข่งที่อยู่ตรงหน้าให้ได้ แต่ผลข้างเคียงหรือผลพลอยได้ก็คือการไล่ตามผู้นำของตารางรวมมาแบบติดๆเลย
พูดง่ายๆก็คือ พลังทั้งหมดที่แฟนคลับฝ้ายทุ่มลงไปเพื่อสู้กับแพทริกเนี่ย มันกำลังกลายเป็นแรงส่งมหาศาลที่ผลักดันให้เธอกลายเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์อันดับหนึ่งของประเทศอย่างเต็มตัวไปแล้ว
ทีนี้คำถามคือ แล้วช่องว่าง 3,800 โหวตเนี่ยมันเยอะหรือน้อยสำหรับแฟนคลับของน้องต้นข้าวที่เห็นว่าตัวเองนำอยู่ ก็อาจจะรู้สึกสบายใจใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว สถานการณ์ของต้นข้าวตอนนี้เปราะบางกว่าที่คิดไว้มากเลยครับ เราเรียกสถานการณ์แบบนี้ว่า ความได้เปรียบที่เปราะบางครับ คือมันเหมือนการวิ่งนำอยู่นะครับ แต่เป็นตำแหน่งที่พร้อมจะถูกแซงได้ทุกเมื่อเลย ถ้าเราเผลอแผ่วหรือมีปัจจัยอื่นที่เราควบคุมไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ซึ่งความเปราะบางที่ว่านี้มันมาจากปัจจัยหลักๆ 2 อย่างเลยครับ ที่พอรวมกันแล้วเนี่ยมันสร้างผลกระทบต่อเนื่องที่น่ากลัวมากๆ อย่างแรกเลยนะ คือขนาดของสมรภูมิ แล้วก็อย่างที่ 2 คือโมเมนตัมแบบ all in
ปัจจัยแรกเลยคือขนาดของสนามรบ ถ้าเราเปรียบเป็นมวยนะ สาขา Rising Star นี่คือรุ่น Heavyweight ของจริงเลยครับ คือพอเราเอาคะแนนของฝ้ายกับแพทริกมารวมกัน มันมากกว่า 600,000 โหวต นั่นคือพลังมหาศาลที่กระจุกตัวอยู่ในสมรภูมิเดียว แค่การขยับตัวของแฟนคลับในสาขานี้ ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงภาพรวมทั้งหมดได้แล้วครับ
ส่วนปัจจัยที่ 2 คือโมเมนตัมหรือว่าแรงส่งครับ ตอนนี้แฟนคลับของฝ้ายนี่คืออยู่ในโหมด all in คือทุ่มทุกอย่างเพื่อแซงแพทริกที่ห่างกันแค่ 87 โหวตให้ได้ ซึ่งมันเหมือนรถแข่งที่เหยียบคันเร่งมิดเลยครับ เพื่อจะแซงคันข้างๆ แต่แรงส่งมหาศาลนั้นก็ทำให้รถพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจนเกือบจะถึงท้ายคันที่นำอยู่ไกลๆ โดยไม่รู้ตัว
เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการโหวตนะครับ แต่มันให้บทเรียนที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับการแข่งขันในโลกยุคใหม่ของเราเลย
มันสอนให้เรารู้ว่าชัยชนะในยุคนี้ไม่ได้วัดกันแค่คู่แข่งที่อยู่ตรงหน้าอีกต่อไปแล้ว แต่คือการมองเห็นภาพรวมทั้งหมด ว่าใครในสนามอื่นที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเราได้ และที่สำคัญเลยคือการต่อสู้ที่ดุเดือดของคนอื่น ก็อาจจะกลายมาเป็นภัยคุกคามของเราโดยไม่รู้ตัวได้เหมือนกัน
แล้วพอเรามองกลับมาที่ตัวตนของผู้นำอันดับหนึ่ง เราต้องไม่ลืมนะครับว่า เรากำลังพูดถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุแค่ 13 ปีเท่านั้นเองครับ
ประเด็นเรื่องอายุ 13 ปีนี่มันสำคัญมากเลยนะครับ มันเปลี่ยนมิติของเรื่องราวทั้งหมดไปเลย สำหรับเด็กอายุเท่านี้ การได้เห็นหน้าตัวเองบนจอที่ Times Square มันคือความฝันที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล และนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดในชีวิตของเธอแล้วก็ได้
สุดท้ายนี้ สถานการณ์ทั้งหมดจึงนำมาสู่คำถามที่น่าขบคิดนะครับว่า ในเกมการแข่งขันที่มันซับซ้อนและเชื่อมโยงกันไปหมดแบบนี้นะ ชัยชนะที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่การวิ่งเร็วที่สุดในสนามของตัวเอง แต่อาจมาจากการเข้าใจภาพรวมทั้งหมดของเกม และมองเห็นความเชื่อมโยงที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นก็เป็นได้ครับ